เราก็มาสัมภาษณ์ลูกค้านะคะ ที่ทานดีบูนนะคะ แล้วก็อาการดีขึ้นนะคะ สวัสดีค่ะพี่ติ๊กค่ะ
สวัสดีค่ะ
รบกวนพี่ติ๊กแนะนำชื่อกับเพื่อนๆเรานิดนึงค่ะ
ค่ะ ชื่อทิติรัตน์เปี่ยมเพิ่มพูนนะคะ
ค่ะ
คือพี่เองเป็นประธานชุมชนแข่งขันสามตำบลคูคตอำเภอลำลูกกา
ค่ะ
จังหวัดปทุมธานี
อ่า พี่ติ๊กอายุเท่าไหร่แล้วคะ
หกสิบแล้วค่ะมีบ้างว่าโดยอายุนะคะ
นะคะ ค่ะ
คือมันถึงวัยอะเนาะ
อือหือ ค่ะ
ปวดข้อปวดเข่ามันก็มีบ้าง
อ๋อค่ะ
ลุกนั่งไม่สะดวกเหมือนเมื่อก่อน
ค่ะ
ค่ะ และที่สำคัญคือเอ่อเริ่มรู้สึกว่านิ้วล็อก
ค่ะ อ่า เริ่มมีอาการนิ้วล็อกค่ะเป็นยังไงคะพี่นิ้วล็อกเนี่ย
มีอาการนิ้วล็อกคือ นิ้วล็อกเนี่ยคือเวลาเรากำเนี่ยมันจะกำไม่สุด
ค่ะ
ถึงพอเวลาเรากำสุดปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
การที่เราจะยืดออกด้วยมือข้างเดียวเนี่ยมันไม่ได้ มันต้องใช้อีกมือหนึ่งมาง้าง
อ๋อ ค่ะ
แล้วระหว่างที่มันล็อกเนี่ย คือมันจะปวด ปวดบางทีปวดร้องไห้อะต้องเรียกลูกมาช่วยช่วยง้าง
อ๋อ อ๋อ ขนาดล็อกขนาดที่ว่าเอาออกเองไม่ได้
ไม่ได้
อ๋อ ต้องให้ลูกมาช่วยง้าง
ให้ลูกมาช่วยง้าง
แล้วก็เจ็บถึงขนาดร้องไห้
เจ็บร้องไห้เลยแบบเมื่อก่อนนี้ที่คุณแม่เป็นนะเรายังว่าแม่แบบแม่เวอร์อะ
ค่ะ อ๋อ เป็นเองเลยรู้เลย
มามาเป็นเป็นเองเลยรู้ ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
ค่ะ
ยังแบบ
อืม
เสียใจ
<laughs> เสียใจที่เคยว่าคุณแม่ไว้ โอเคนะคะ
ใช่
ก็ทีนี้อย่างนี้ค่ะ แล้วทำไมพี่ติ๊กถึงได้ทานดีบูนคะ
คุณณชาลีเนี่ยแนะนำ
ค่ะ
เขาบอกว่าพี่สาวเขาทานแล้วดีขึ้นที่เป็นปวดข้อเท้าปวดตรงข้อเท้าอะไรเงี้ยดีขึ้นพี่ติ๊กลองสิเราเป็นคนที่แบบเฮ้ยอะไรมันจะดีเราก็ไม่อยากเชื่อเข้ามาให้ก็ทิ้งไว้ก่อนยังไม่กินแต่นี้มัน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 ปวดมากอะค่ะมันมันมันเป็นมันเป็นค่อนข้างเยอะแล้ว
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะอืม ค่ะ อ่าฮะ
เขาบอกว่าพี่ติ๊กกินเลย
ค่ะ
กินลองกินดูลองกินดูถ้าไม่เชื่อก็ลองกินดูแล้วก็
อ่า แล้วหลังจากทานไปเป็นยังไงคะ
ตัด ทานไปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันหายไปได้ยังไงอะ
หายไปตอนไหน
ไม่รู้
อ่า
หายไปตอนไหนไม่รู้
หายไปตอนไหน ซองแรกเป็นยังไงอะความรู้สึกตอนแรกก่อน
ไม่ ซองซองแรกพอก็ฉีกซองแล้วก็ชงตามที่เขาบอกอะนะคะ
ค่ะ ชงกับน้ำอะไรเนาะ
ดื่มไปชงกับน้ำเย็นพี่ชงน้ำเย็น
อ่าชงกับน้ำเย็นค่ะ
ก็บอกชงน้ำเย็นแล้วก็เราก็ชงก่อนกลิ่นมันแบบมันฟู่มันขึ้นมาแล้วมันสดชื่นนะเนาะ
อ่า
เออกลิ่นมันสดชื่นก็ดื่มง่ายคือทานไปได้สักสองวันสามวันอะ
ค่ะ
การที่เหยียดเท้าแล้วดันข้อเท้าขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
อาการก๊อบแก๊บมัน
มันหายไป
มันมันหายไปมันดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่าฮะ
ขับรถได้นานขึ้น
ขับรถได้นานขึ้นแล้วอาการที่นิ้วล็อกนี่ล่ะคะ
เออมันไม่ใช่ นิ้วล็อกรู้สึกว่าเอ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้ทำไมมันมันเวลามันกำแล้วมันล็อกแล้วมันไม่ปวด
อ่า
มันไม่ปวด
มันก็คงยังล็อกอยู่แต่มันไม่ปวด
มันยังล็อกอยู่มันไม่ปวดมันไม่ปวด
อืม
มันดีขึ้น
แล้วทานนานแค่ไหนมันถึงหายล็อกอะคะ
พี่ทานไปสองกล่อง
สองกล่องเพียงแค่สองกล่องเท่านั้นเองอาการที่มันเคยล็อกมันไม่ล็อกแล้ว
สองกล่อง ค่ะ ค่ะ
อ๋อ เพียงแค่สองกล่องวิเรียกว่าสุดยอดมากๆเลยนะคะ
สองกล่อง ค่ะก็เรียกว่าขอบคุณขอบคุณดีบุญ
แล้ว อือหือ ขอบคุณดีบูนแล้วรู้สึกประทับใจกับดีบูนมากๆเลยใช่ไหมคะเออ
ใช่ค่ะรู้สึกประทับใจ
มีอะไรฝากเพื่อนๆเราไหมคะ ที่เขามีอาการเหมือนเราแล้วอยากจะแนะนำเขายังไงอะคะพี่
คือพี่ติ๊กเองอะนะคะ ก็อยากแนะนำเพื่อนๆ ให้ให้ลองพิสูจน์ ให้ลองพิสูจน์นะ
ค่ะ ค่ะ
บอกไปก็อาจจะไม่เชื่อ เรายังไงคือเราก็ต้อง
ลองกินเองกับตัวเอง
ทานเองลองกินเองสัมผัสกับตัวเอง ซึ่ง ตัวติ๊กเองเนี่ยก็คือทานแล้วมันได้ผลมันได้ผลจริงๆ
ค่ะ
ตรงจุดนี้ค่ะ
เนาะโอเคค่ะนะคะก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเสียงนะคะของผู้ที่ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนชนิดผงนะคะแล้วเห็นผลนะคะกับตัวเองคือเป็นอาการนิ้วล็อกนะคะทานเพียงแค่สองสับสองกล่องเท่านั้นเองนะคะก็รู้สึกอาการนิ้วล็อกเนี่ยหายไปนะคะส่วนข้อเข่าแล้วก็ข้อเท้านะคะที่เคยมีเสียงดังก๊อกแก๊กเนี่ยทานเพียงแค่
ค่ะ
สองสาม วันแรกก็ดีขึ้นมากๆแล้วเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะให้ทุกท่านนะคะ มาชมพี่ติ๊กนะคะทานผลิตภัณฑ์ดีบูนให้ดูด้วยนะคะดูกันเลยว่าเราทานกันจริงๆพี่ติ๊กทานจริงๆนะคะอันนี้คือถ้าสังเกตดูกล่องเราจะเป็นซีลอยู่นะคะ แล้วก็จะแกะง่ายมากๆเลยนะคะ นะคะอันนี้ค่ะ โอเคแกะออกมานะคะด้านในก็จะมีทั้งหมดอยู่ห้าซองนะคะก็ใส่น้ำประมาณนี้ค่ะนะคะน้ำประมาณแค่